สำหรับวันนี้เรามาซ่อมเรือนไมล์ Isuzu D-Max นะครับของคุณพี่ต้อมคุณพี่ต้อมนำมาจากสนามบิน7นะครับของสุราษฎร์ธานีนำมาหน้าร้านเลยด้วยการใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับเข็มก็กวาดปกตินะครับแต่ว่าจะใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับเลขสะสม ODO อยู่ที่ 300,000 เอาติดค้างอยู่ด้วยนะครับ โอเค แล้วเราเปิด สวิตช์เลยนะครับวัดไฟกัน วัดไฟตำแหน่งขาเข้านะครับ สวัสดีครับเจอกันกับผมช่างพงษ์ สำหรับวันนี้เรามาซ่อมเรือนไมล์ Isuzu D-Max นะครับของคุณพี่ต้อมคุณพี่ต้อมนำมาจากสนามบิน 7นะครับของสุราษฎร์ธานีนำมาหน้าร้านเลยด้วยการใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับเข็มวัดรอบขึ้นขึ้นลงลงด้วยนะครับประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะครับเมื่อต่อขาจ่ายไฟเข้ากับแหล่งจ่ายแล้วจะประมาณไหนยังไงไปรับชมกันครับ มาดูกันนะครับคุณพี่ต้อมผมได้ต่อขาจ่ายไฟเข้ากับแหล่งจ่ายแล้วนะครับเปิดสวิตช์ไฟแบตกันเลยนะครับสังเกตว่าเปิดไฟแบตเข็มจะขึ้นนิดนึงลงนิดนึงครับนี่ครับกระแสโอเค เปิดสวิตช์นะครับเข็มก็กวาดปกตินะครับแต่ว่าจะใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับเลขสะสม ODO อยู่ที่ 334,553 กิโลเมตรนะครับทริป A 00 ทริป B 00นะครับ ปรับแสงได้ด้วยนะครับโอเคนะครับเราว่าแต่ว่าใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับอาการจะประมาณนั้นแต่เราไปวัดไฟเมนบอร์ดกันครับว่าจะประมาณไหนยังไงไปรับชมกันครับ มาดูกันนะครับคุณพี่ต้อมผมได้ถอดเมนบอร์ดมาแล้วเดี๋ยวเราจะวัดไฟกันนะครับเปิดสวิตช์ไฟแบต สังเกตนะครับเปิดสวิตช์ไฟแบตจะมีไฟติดค้างอยู่ด้วยหนึ่งดวงนะครับไฟหลอดสีแดงนี้นะครับเห็นไหมครับ โอเคแล้วก็มีไฟสีขาวติดค้างอยู่ด้วยนะครับ โอเค แล้วเราเปิด สวิตช์เลยนะครับวัดไฟกัน วัดไฟตำแหน่งขาเข้านะครับ 11.11 โวลต์นะครับผ่าน IC Regulate วัดที่เกตเลยนะครับ 3.4 โวลต์นะครับแล้วก็ 0.134 โวลต์ 3.4 โวลต์นะครับแล้วก็ 0.136 โวลต์อันนี้ถือว่าไฟยังปกติอยู่นะครับอันนี้นะครับ 0 โวลต์ครับ และก็ 0 โวลต์นะครับ ตำแหน่งนี้ 0 โวลต์นะครับและนี่ก็ 0 โวลต์อันนี้ไม่มีไฟเลยนะครับใช้งานไม่ได้แน่นอน มันก็ว่าผลักนะครับแต่ว่าใช้งานไม่ได้ไม่มีไฟ มีมาหายหายนะครับ 0 โวลต์ แล้วก็ 3.4 โวลต์นะครับ ตำแหน่งนี้ 0.129 โวลต์และก็ 3.4 โวลต์นะครับโอเค ตำแหน่งนี้นะครับ 0.175 โวลต์นะครับ 0 โวลต์ 0.151 โวลต์ และก็0โวลต์โอเคนะครับเกจนี้กับเกจนี้นะครับกับเกจนี้ที่ไม่ค่อยมีไฟเลยนะครับแต่ผมจะไล่ไฟจากเกจนี้นะครับกลับไปหา IC regulate แล้วหา breakdown แล้วก็ IC regulate เข้า CPU อีกทีนึงนะครับโอเคไปทำกันครับ มาดูกันนะครับคุณพี่ตั้มผมได้จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดให้ใหม่แล้วนะครับเปิดสวิตช์ไฟแบตกันนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ สังเกตนะครับว่า ตอนเราเปิดไฟแบตไม่มีไฟติดค้างแล้วนะครับ สังเกต โอเคปิดสวิตช์แล้วนะครับ อันนี้ไม่มีไฟติดค้างแล้วนะครับโอเคเปิดสวิตช์นะครับแต่เราจะวัดไฟกัน ตำแหน่งที่วัดไฟตำแหน่งขาเข้าตำแหน่งนี้เลยนะครับ 11.12 โวลต์ครับผ่าน IC regulate มาแล้วก็ไป breakdown มานะครับเอาวัดที่ gate เลย ตำแหน่งนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 0.132 โวลต์ครับแล้วก็ 3.3 โวลต์นะครับ 3.3 โวลต์แล้วก็ 0.135 โวลต์นะครับโอเคนะครับใช้งานได้ปกติครับ gate นี้ gate นี้นะครับ 0 โวลต์นะครับ แล้วก็ 4.94 โวลต์ก็คือ 5 โวลต์นะครับ นี่ 0 โวลต์นะครับแล้วก็ 0 โวลต์ตำแหน่งนี้ต้องมี 0 โวลต์กว่า 0.174 โวลต์นะครับโอเคนะครับใช้งานได้ปกติ เขตนี้นะครับ 3.3 โวลต์แล้วก็ 0.128 โวลต์นะครับแล้วก็ 0.132 โวลต์นะครับแล้วก็ 3.3 โวลต์นะครับเขตนี้ 0.160 โวลต์แล้วก็ 4.94 โวลต์ แล้วก็ 0 โวลต์นะครับแล้ว 0 โวลต์โอเคนะครับใช้งานได้ปกติครับเดี๋ยวเราไปประกอบทั้งหมดกันครับผมมาดูกันนะครับคุณพี่ตั้มผมได้จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จัดเข็มเสร็จเรียบร้อยนะครับเปิดสวิตช์ไฟแบตครับ โอเคนะครับ ไม่มีไฟติดค้างแล้วนะครับโอเค เปิดสวิตช์กุญแจ โอเคนะครับเข็มกวาดปกตินะครับทิป A อยู่ที่ 00 ทิป B 00 นะครับเลขสะสมกิโลเมตรยังอยู่คงเดิมอยู่ที่ 304,353 กิโลเมตรนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะดูว่าเข็มตั้งตรงไหมนะครับ มาดูกันนะครับความร้อนครึ่งหนึ่งนะครับ น้ำมันครึ่งหนึ่ง เข็ม105โดยเฉลี่ย วัดรอบ 3,000 รอบโดยประมาณนะครับตัวเลขไม่ขาดนะครับปรับแสงได้นะครับ โอเคนะครับใช้งานได้ปกติครับของคุณพี่ ต้อมครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงไปทำคลิปครั้งต่อๆไปและคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่ต้อมนะครับที่ไว้วางใจนำเรือนไมล์มาให้เราดูแลกัน ของผมมี2สาขานะครับสาขาหนึ่งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีสาขา2อยู่อำเภอแม่นาเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะ ขึ้นที่อยู่ติดต่อสอบถามไว้นะครับด้านบนและคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ต้อมนะครับที่ไว้วางใจและก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ